ตรุษจีนปีมะเมีย คือปีแห่งการเคลื่อนไหว ปีที่ชะตาไม่ได้ถูกมอบให้ แต่ถูกเลือกด้วยการกระทำของมนุษย์ คืนก่อนวันปีใหม่จีน ประตูฟ้าเปิดออก เง็กเซียนฮ่องเต้ทอดพระเนตรลงมาอย่างโลก และประกาศว่า ปีนี้ผู้ใดตั้งจิตมั่นคง ผู้นั้นจะเป็นผู้กำหนดเส้นทางของตนเอง เมื่อปีใหม่เริ่ม พลังปีมะเมียปะทะดวงชะตา แม่ทัพแห่งกาลเวลา ไท้ส่วยเอี๊ยะ ลงมาทดสอบหัวใจมนุษย์ ผู้ใจร้อนสะดุด ผู้ดื้อดึงเหนื่อยล้า แต่ผู้ยอมหยุดและยอมรับชะตาจะผ่านปีนี้ไปได้ ยามรุ่งอรุณวันตรุษจีน ประตูบ้านถูกเปิดรับปีใหม่ ไฉ่ซิงเอี๊ย ขี่อาชาแห่งโชคลาภลงมาสู่โลกมนุษย์ แต่เทพไม่ได้หยุดเพื่อแจกเงินหรือทอง เทพหยุดเพียงเพื่อมอบโอกาสให้ผู้ที่พร้อมรับผิดชอบมัน และเมื่อมนุษย์ได้ทั้งโอกาสและพลัง คำถามสุดท้ายจึงเกิดขึ้น จะใช้มันอย่างไร นักรบผู้ยึดมั่นในสัตย์ กวนอู ก้าวออกมาจากตำนานเพื่อพิสูจน์ว่า อำนาจไม่ได้วัดค่าคน แต่คุณธรรมต่างหากที่ตัดสินปลายทาง ตรุษจีนปีนี้อาจพาคุณไปไกล หรือพาคุณหลงทาง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า คุณกล้าเลือกและรักษาสิ่งที่เลือกไว้ได้หรือไม่